HondaJazz นะคะ จอเดิมมีกล้องถอยมาสามารถปรับมุมมองสูงกลางต่ำได้ มี control พวงมาลัยมานะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งจอ Android เดี๋ยวดูนะว่าติดตั้งแล้วระบบเดิมจะใช้งานได้หรือเปล่า ใช้ได้แน่นอนค่ะ ติดตั้งกับเรามีชุด CAN bus ตรงรุ่นนะคะ ตัวกล้องถอยเนี่ยปรับมุมมองได้ตามปกติเลย control พวงมาลัยก็สามารถใช้งานได้ตามปกติทุกปุ่มเช่นเดียวกันจ้า โดยสเปคที่ลูกค้าเลือกนะคะ เลือกใช้เป็นตัวแรม 4 ROM 64 CPU 8 Core 1.8 เลยนะคะ หน้าจอ 1K ได้ทั้งความลื่นไหลและภาพที่สวยงามคมชัดเลยนะคะ ที่ร้านเนี่ยมีจอให้เลือกหลากหลายสเปคหลากหลายราคาเลยนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์แจ้งเตือนเปิดประตูนะคะ ได้จากชุด CAN bus เช่นเดียวกัน ดูหนังฟังเพลงมีให้ครบ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบเพิ่มเติมได้ผ่าน Play Store นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปดูทีวีที่ที่ร้านลงเพิ่มไปให้นะคะ ภาพสวยงามคมชัดมีช่องให้เลือกดูเยอะเลย
หมอลำร้องยากมาก แต่ว่าต้องพูด
ในส่วนของแอร์ดิจิตอลก็ดูได้บนจอใหม่นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นการใช้งาน Apple CarPlay ค่ะ อยากติดตั้งกับรถรุ่นไหนปีไหนก็สอบถามกันได้นะ